อัญเชิญพระราชจริยวัตรสักครั้งหนึ่งเถอะค่ะ ลูกศิษย์ดิฉันกับดิฉันก็ไปช่วยกันทำฝายกำนันหุบกระพงก็รายงานตัวว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกกราบปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าภูมิพลครับผม คิดดูแล้วกัน จะต้องคอตกจากบ่าแล้วนะน่ะ มันก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวพูดผิด ดิฉันกับนิสิตนี่ล้มพรวดลงไปเลยก้มเลย อยู่กับดินเลยนิสิตมันเขี่ยคุณแม่กำนันตายลูกเดียววะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแค่ตาย เต็มที่เลยค่ะพระพุทธเจ้าภูมิพลกับผม แล้วรายงานต่อยาวเลยนะไม่รู้ว่าตัวพูดผิดนะ จบด้วยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระจริยวัตรที่งดงามเนี่ยของผู้ เป็น งานจะพูดว่ายังไงประดุจจะสมมติเทพก็ได้ ทรงยืนสดับตรับฟังเขาเฉยทีแรกก็พอเขาภูมิพลครับผมเนี่ยก็ ทรงพระสวนหน่อยหนึ่ง ที่มุมพระโอษฐ์นะหันมามองพวกเราคิดว่าจะมีเพื่อนหมดแล้วก็หมดแล้ว เลยก็ได้ไม่ได้ส่งหัวเราะกับใครเราก็ได้ เจ็บใจเมื่อคืนนี้ก็สอนแล้วนะลุงกำนันทำไมลุงกำนันลืมอย่างนั้นอ้าว แล้วยังว่าตัวเองเก่งด้วยนะ พอจบปั๊บพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเข้าไปใกล้ๆค้อมพระองค์นิดหนึ่งเพราะเขาชื่อภูมิพลนะ อันนี้อันนี้ดิฉันพูดเองนะคะ เอาพระหัตถ์คล้องแขนปั๊บ ทรงมีรับสั่งว่าไงไหมเราทุกคนได้ยินหมดเลยแม้ท่านกำนันดีจริงนะเราชื่อเหมือนกันนะ ขอจงทรงพระเจริญ ข้าพระพุทธเจ้าถวายชีวิตเป็นราชพลีได้ พอทรงบอกว่าท่านกำนันเราชื่อเหมือนกันอีตอนนี้ได้สติว่าเหี่ยวก็ นั่งเลย ลุกไม่ขึ้นเลย ท่านต้องจูง จูงมาหาตรงเรา แล้วก็ไม่พูดอะไรนะทีแรกก็ดีมากอะที่ไม่พูดอะไรดิฉันขอชมว่าไม่พูดอะไรดีมากท่านก็จูงมาหาตรงเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงนิสิตอยู่กินดีไหมอะไรนะ ไปอาจารย์ไปดูฝายกับกำนันภูมิพลกันนะ อีทีนี้อยู่ไม่ไหวเว้ย ทูลทันทีเลย ข้าพระพุทธเจ้าผิดมากไม่พยา พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ไม่ผิดหรอกจ้ะแค่ชื่อเหมือน โอ้ไม่ว่าจะทรงรับสั่งไม่ว่าจะทรงพระกิริยาอะไรเนี่ยนะคะทรงเป็นองค์ที่มีพระอารมณ์ขันแล้วในพระเมตตามหากรุณาสมในทศพิธราชธรรมสมกับที่พระองค์ทรงพระราชปณิธานว่าข้าจะครองแผ่นดินโดยธรรมครบทุกประการ เยี่ยมจริงๆดิฉันเอ็ดกำนันตอนหลังกำนันไปถามทำไม ว่าผิดไหมหรือไม่ผิดเหรอ นี่กำนันจะสอนธรรมะให้ข้อหนึ่งเขาเรียกถาปนียธรรม ถาปนียธรรมแปลว่าธรรมอันควรไม่พูดไม่ตอบแล้วเป็นสุขรู้เปล่า ผมไม่เอาอีกแล้วครับผมตายดีกว่าครับ เป็นสมัยก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีคอแล้วครับ นายทหารคนหนึ่งในหลวงเชิญกินข้าวส่งเชิญเขา นายทหารตอบยอดเลยเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะข้าพระพุทธเจ้ายังไม่เสวย เจ้าอยู่หัวก็เลยทรงตอบว่าไม่ต้องพูดเดี๋ยวฉันไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้า